สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาอยู่กับเจ้าคันนี้ครับ The New BYD Sealion 6 ครับบอกเลยว่าตัวนี้นะครับมีกระแสค่อนข้างจะดีนะครับมีคนสนใจมากมายนะครับเพราะเป็นรถยนต์ C-SUV คันแรกที่เริ่มต้นต่ำล้านนะครับบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะครับแต่ผมต้องบอกก่อนว่าคันนี้ที่เรานำมาโชว์ในวันนี้นะครับจะเป็นตัวท็อปสุดเลยครับก็คือตัวพรีเมียมนะครับที่เพิ่งเปิดราคาไปนะครับสำหรับคนที่แบบว่าว้าวทำไมรถยนต์ C-SUV ถูกจังเลยตัวที่เป็น Dynamic ตัวนั้นเนี่ย 939,000 บาทจะลดจากตัวนี้ไปนะครับมีการตัดออปชันพวกระบบ safety นะครับจอขนาดเล็กลงอะไรพวกนี้นะครับแต่หลักๆเนี่ยเครื่องยนต์ช่วงล่างอะไรต่างๆเหมือนกันหมดเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาดูรอบคันนะครับจากตัวนี้นะจริงๆตัวนี้เนี่ยยังไม่ใช่ตัวที่จะประกอบไทยนะครับจะเป็นตัวที่นำเข้าจากจีนอยู่นะครับแต่ว่าที่เห็นรอบๆคันเนี่ยมันยังคงเหมือนเดิมอยู่นะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมพาให้ดูรอบคันด้านนอกด้านในแล้วก็ไปขับกันเลยครับสำหรับ The New BYD Sealion 6 คันนี้ครับ ตัว BYD ที่เป็นรุ่นที่มาขายในไทยนะตอนนี้รุ่นส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นแบบดีไซน์ที่เขาเรียกว่า C ดีไซน์ของเขานะที่เป็นแบบทะเลอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย Sea Lion Dolphin Otto อะไรของเขาก็ไม่รู้นะครับมีแบบเสียงวุ้งวิ่งวุ้งวิ่งข้างในข้างนอกอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะครับแต่คันนี้ด้วยความที่มีเครื่องยนต์เขาเลยตัดพวกเสียงพวกนั้นด้านนอกออกไปด้านหน้าดีไซน์เป็นแบบสไตล์ Sea Lion Lion อะไรของเขาเนี่ยแต่ว่าจริงๆผมว่าค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับด้านหน้ามันดูสปอร์ตดี แบบบีบตาพอก็อาจจะดูเป็น Cayenne ได้เหมือนกันนะแต่ว่า ดูวันใหม่โลโก้ BYD ก็รู้อยู่แล้วว่าเป็น BYD ไฟหน้าเป็นแบบ LED นะครับมาพร้อมกับ High Beam Assist นะครับหรือว่าไฟสูงปรับอัตโนมัติได้นะครับด้านข้างเป็นดีไซน์เนี่ย2เส้นด้านข้างแล้วก็ตรงกลางเป็น4เส้นตรงกลางนี้นะครับมาพร้อมกับดีไซน์สเกิร์ตกึ่งๆสปอร์ตหน่อยๆแต่ว่าก็ยังดูโอเคอยู่เหมือนกันนะครับจริงๆผมพาไปดูคันนี้หลายรอบนะครับตั้งแต่เปิดที่งานบางกอก International Motor Show ชื่อ BYD Seal U นะครับพาไปดูที่จีนนะครับเปลี่ยนเป็นชื่อ BYD Song Plus นะครับที่จีนและตอนนี้ก็ได้มีการเปลี่ยน global debut แล้วนะครับเปลี่ยนชื่อทั่วโลกเลยจาก Seal U เป็น Sealion 6 แบบนี้แล้วล้อก็ดีไซน์เหมือนคันนั้นแหละนะครับเป็น two-tone นะสีดำตัดกับขอบอลูมิเนียมนะครับโลโก้ BYD ตรงกลางนะครับสำหรับยางนะครับของเจ้า BYD Sealion 6 เนี่ยผมยังไม่แน่ใจว่าในไทยจะได้เป็นยางอะไรนะครับแต่ว่าเท่าที่ฟังจากทีมของเรเว่ประเทศไทยนะครับเขาพูดมาว่าน่าจะเป็นมิชลินนะครับแต่ยังไม่แน่ใจ 100% ก็ต้องรอดูกันว่าเวอร์ชันประกอบไทยจะเป็นยังไงนะครับแต่คันนี้ยังเป็นเวอร์ชันจีนอยู่เนาะก็จะได้ยาง Giti นะครับ Giti Comfort 225 V1 นะครับก็เป็นยางแนว eco ธรรมดาธรรมดาหน่อยนะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าขนาดยางเนี่ยเท่ากันนะครับอยู่ที่ 235 50 R19 ทั้งหน้าและหลังเลยถือว่ายางกว้างพอสมควรครับ นี่นะครับตรงหูกระจกก็จะเห็นว่าเป็นไฟเลี้ยว LED นะครับมาพร้อมกับตัว NFC ตรงนี้นะครับซึ่งเวลาซื้อรถจะมีการ์ดให้นะครับซึ่งสามารถแตะเปิดได้นะครับเป็นการ์ดนะไม่ต้องพกกุญแจเราเวลาแตะเปิดรถได้จากตรงนี้เลยง่ายๆเหมือนในเจ้า Atto 3 แหละนะครับด้านข้างก็C-SUV ไซส์แบบปกตินะชน Honda CR-V อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็นี่ครับ ช่องชาร์จนะ มีทั้ง AC และ DC นะครับ มาพร้อมกับ V2L ด้วยซึ่งสามารถต่อกับพวก accessory เครื่องใช้ในบ้านได้นะครับ AC เนี่ยชาร์จได้เร็วสุดอยู่ที่ 6.6 กิโลวัตต์นะครับ และ DC ชาร์จได้เร็วสุด 18 กิโลวัตต์นะครับ ซึ่งก็ถือว่าโอเคแหละ อาจจะไม่ได้แบบว้าวเร็ว 20-30 กิโลวัตต์อะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ด้วยความที่แบตเตอรี่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ อยู่ที่ 18.3 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ เป็น BYD Blade แบตเตอรี่นะครับ เหมือนใน Atto 3 กับใน Dolphin เลยนะครับ ก็ถือว่าดีอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยชาร์จได้ก็ถ้า 18 กิโลวัตต์ก็ชั่วโมงนิดๆนะครับ ชั่วโมง 5 นาทีอะไรประมาณนี้ก็เต็มแล้วนะครับ อาจจะเร็วกว่านั้นด้วย เพราะว่าคันนี้เนี่ยด้วยความที่เป็น DM-i Super Hybrid ซึ่งต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่ระบบไฮบริดแบบรถยนต์ปกตินะครับ แล้วก็ไม่ใช่ Plug-in Hybrid เหมือนรถยนต์ปกติด้วยนะครับ ต้องบอกก่อนว่าคันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะฉลาดนะครับ เพราะว่ามันจะมีความเหมือนทั้งไฮบริดธรรมดา Parallel อะไรต่างๆ ทั้งหมดนะครับ แล้วก็เหมือน Plug-in Hybrid ด้วย แล้วก็เหมือนรถยนต์แบบ Nissan Kicks นะครับ ซึ่งปั่นไฟให้มอเตอร์หมุนได้ด้วยนะครับทำได้หลายอย่างในเวลาเดียวกัน มันจะคิดเอาเองนะครับ ซึ่งจากที่ผมขับมาแล้วก็ฟังพวกรถยนต์ TC ที่เขาไปขับกันมาเนี่ยแบตเตอรี่มันแทบจะไม่หมดเลยนะครับ เวลาขับมันจะ keep constant ไว้ประมาณ 50-70%ประมาณนี้มันจะไม่ได้ลดไปมากนะครับ ยกเว้นเราขับไกลจริงๆ ใช้มันหนักจริงๆ เข้า sport mode อะไรอย่างนี้นะครับ คันนี้ด้วยความที่เป็นแบบถังน้ำมัน 65 ลิตรอยู่ก็ขึ้นหน้าปัด 1,100 กิโลเมตรนะครับ ถือว่าไกลมากนะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่เต็มด้วยนะครับ ยังไม่รวมแบตเตอรี่อีกนะ ถือว่าค่อนข้างที่จะไกลเลยนะครับ ก็ต้องรอดูกันว่าเวอร์ชั่นที่ประกอบไทยเนี่ยจะแตกต่างกันขนาดไหน แต่ว่าหลักๆการเซ็ตช่วงล่างแล้วก็เครื่องยนต์อะไรต่างๆเนี่ยแทบจะเหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันเลยแหละ แล้วก็มาด้านท้ายสุดครับ ก็จะเห็นว่าเป็น light bar ยาวนะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะสวยงามเลยผมชอบมากนะครับ ลงมาด้านล่างก็จะเป็นตัวสเกิร์ตนะครับ ตัวนี้สีเงินนะครับ แล้วก็เขียน DM-i ฝั่งซ้ายนะครับ จริงๆ คันนี้ขายไทยตรงนี้จะเขียน Sealion 6 นะ แต่ ตอนแรกคันนี้เขียนว่า seal U เขาเอาโลโก้ออกไปเลยง่ายกว่าแบบนี้นะครับ รอดูกันว่า Sealion 6 โลโก้จะเป็นแบบไหนนะครับ ตัวประกอบไทย แต่ว่าด้านหลังผมว่าดูโอเคอยู่เหมือนกันนะครับ ผ่านเป็นแบบ light bar แบบนี้ตอนกลางคืนค่อนข้างที่จะให้ความสวยงามกับเจ้า Sealion 6 คันนี้เลยครับ ถึงแม้คันนี้จะเป็นตัวที่นำเข้าจากจีนนะครับ แต่ตัวที่ประกอบไทยจะเครื่องยนต์เหมือนกับเจ้าคันนี้เดะเลยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 1.5 ลิตร DM-i นะครับ ครั้งแรกนะครับที่เอาเครื่องยนต์ที่เขาเรียกว่าเซียวหยุงนะครับ เอามาใส่ในเจ้า BYD คันนี้นะครับ เป็นรถยนต์คันแรกนะครับที่ BYD มีการประกอบและจำหน่ายที่ไทยที่เป็นแบบเครื่องยนต์นะครับ เป็นระบบไฮบริดนะครับ มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับทำงานควบคู่กันนะครับ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 218 แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 300 นิวตันเมตรนะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคอยู่เหมือนกันนะครับ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด 18.3 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ ก็ถือว่าขนาดใหญ่ใช้ได้อยู่นะสำหรับรถแบบนี้นะครับ และถังน้ำมันเนี่ยต้องบอกก่อนว่าคันนี้เนี่ยครับเป็นตัวที่นำเข้าจากจีนนะถังน้ำมันจะใหญ่กว่าปกตินะครับอยู่ที่ 65 ลิตรนะครับ แต่ทันที่ประกอบไทยเนี่ยจะเหลือเพียงแค่ 45 ลิตรเท่านั้น ถามว่าทำไมนะ คันนี้นะครับมี range วิ่งที่ค่อนข้างที่จะไกลนะครับเขาเลยลดถังน้ำมันลงมาเพื่อ จริงๆ เกี่ยวกับภาษีด้วยนิดนึงนะครับทำให้มันดูแบบว่าน่าสนใจมากขึ้นนะครับ แล้วก็ลดภาษีไปได้ด้วยในเวลาเดียวกันนั่นเองครับ เครื่องยนต์เดี่ยวนี่จริงๆ มีเพียงแค่ 98 แรงม้า 122 นิวตันเมตรนะครับ แต่ด้วยความที่มอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาช่วยเนี่ยทำให้มันแรงขึ้นนะครับ 218 แรงม้า 300 นิวตันเมตรเหมือนที่พูดไปนะครับ0ถึง100เขาเคลมไว้ประมาณอยู่ที่ 8.5 วินาทีนะครับ ถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันนะครับ ระยะทางรวมเนี่ยของเจ้าตัวนำเข้าจากจีนเนี่ยอยู่ที่ 1,300 กิโลเมตรบวกบวก NEDC เลยนะครับ ถือว่าไกลมากนะครับ แต่ผมว่าคันที่จะมาขายในไทยจริงด้วยความที่ถังน้ำมันเล็กลงนะครับ มันอาจจะน้อยลงหน่อยอาจจะอยู่ที่ 8-900 โลประมาณนั้นนะครับเขายังเคลม1,093 กิโลเมตรอะไรของเขาอยู่เลย แต่ผมว่าน่าจะ 8-900 โลมีให้เห็นสบายๆเลยนะครับสำหรับเจ้า BYD Sealion 6 คันนี้ครับ อันนี้ผมมาตอบคำถามทุกคนนะครับว่าถามกันว่าเติมน้ำมันอะไรนะครับสำหรับ BYD Sealion 6 ที่จะขายในไทยนะครับถังน้ำมันจะเล็กกว่าคันนี้ที่นำเข้าจากจีนนะครับจาก 65 หรือ 45 ลิตรนะครับแต่ว่าเติม 95 นะครับเขียน 95 or above นะครับก็ต้องเติม 95 เท่านั้นนะครับมันจะเขียนใน fuel only E0 ถึง E10 นะครับตอบแล้วนะผมตอบให้แล้วนะ เติม 95สำหรับ BYD Sealion 6 คันนี้ครับ นี่ครับทุกคนขึ้นมาในเจ้า New Sea Lion 6 นะครับบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะครับ ก็ดีไซน์เหมือนเดิมนะครับ ที่ผมพาไปดูกันแล้วหลายรอบนะครับ ตัวพรีเมียมเนี่ยมีระบบ safety มาให้ครบถ้วนพร้อมกับ Adaptive Cruise Control อะไรต่างๆเนี่ยครบเลยนะครับ ตัวเริ่มต้นเนี่ยจะมีเพียงแค่พวกระบบ Cruise Control ธรรมดานะครับ มีแบบ Hill Descent Control นะครับ Hill Start Assist อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าอัพขึ้นมาเป็นตัวท็อปสุดเนี่ยจะได้พวก Adaptive Cruise Control พร้อม Lane Keeping นะครับ Traffic Sign Recognition นะครับก็คือดูป้าย ความเร็วดูป้าย traffic อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็มีพวก แบบ Front Collision Warning อะไรอย่างนี้ครบถ้วนนะครับ ก็ต้องเลือกดูกันว่าจะเป็นอะไรมากกว่านะครับ และอีกหนึ่งจุดที่แตกต่างนะครับ ก็คือตรงกลางนี่เลยครับ นี่จอตัวนี้จะเป็น 15.6 นิ้วนะครับ จะเป็นจอขนาดใหญ่สุดนะครับ มีเฉพาะในตัวพรีเมียมเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นตัว Dynamic ตัว 900,000 เนี่ย จะมีเพียงแค่ 12.8 นิ้วนะครับ เป็นจอหมุนได้เหมือนกัน นี่ หมุนมาเป็น Portrait Mode ได้ แล้วก็กลับเป็นปกติได้ นะครับ ก็คือเจ้าระบบ Infotainment ปกติของ BYD แหละนะครับ มี Apple CarPlay มาให้นะครับ ใช้งานง่ายได้แบบนี้นะครับ จอขนาดใหญ่ที่ผมค่อนข้างชอบนะครับ ปรับแอร์ได้นะครับ และในตัวท็อปนี้จะมีเบาะเย็นมาให้นะครับ สามารถเปิดได้นะ แล้วก็มีระบบ Air Purification นะครับ ก็สามารถกดให้มัน Purify Air ได้นะครับ เพื่อลดพวก PM 2.5 อะไรนะครับ จากด้านนอกเข้ามาด้านในเพื่อให้มันสะอาดมากขึ้นนะครับ เบาะฝั่งคนขับเนี่ยตัว Dynamic จะได้แค่ 6 ทิศทาง ตัวนี้ได้ 8 ทิศทางนะครับ จะสามารถปรับด้านหน้าของเบาะขึ้นลงได้ด้วยนะครับ แล้วก็มี ventilated seat มาให้นะครับ หรือว่าเบาะปรับเย็นเนี่ยจะมีเพียงแค่ในตัวท็อปเท่านั้นนะครับสำหรับการแตกต่างก็ประมาณนี้นะครับ เพิ่ม100,000นะนะครับมาเป็นเจ้าตัวพรีเมียมตัวนี้ก็ถือว่าดีขึ้นนะครับ แต่ภายในการตกแต่งอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนเดิมนะครับ ด้านล่างแท่น wireless Qi Charge 2 อันแบบนี้นะครับ วางเข้าไปชาร์จง่ายได้ ปกตินะครับนี่ขึ้น wireless charging in progress นะครับ นี่มาดูที่รถนะครับ กล้องรอบคัน มีมาให้นะครับแบบนี้เลยนี่มีโหมด 3D ด้วยนะครับ ก็เหมือนรถยนต์ทุกรุ่นของ BYD แหละนะครับ เป็นแบบปกติเนี่ยดูเลื่อนไปเลื่อนมา แต่ด้านหน้าคนขับจะเป็น Digital Driver Display ตัวที่แตกต่างจาก BYD คันอื่นค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เพราะคันนี้มีเครื่องยนต์เข้ามาแล้วก็จะมีโหมดเกจด้านซ้ายเนี่ยจะมีนอกจากที่จะมี power กับชาร์จแล้วจะมี eco แล้วก็ power ด้วยนะครับ eco ก็จะเป็นโซนที่เหยียบแล้วเป็นประหยัดไฟหน่อยแล้ว power ก็เป็นตัวฝั่งที่ใช้แรงม้าเยอะหน่อยนะครับ ก็แล้วแต่ว่าขับขี่แรงแบบไหนนะครับ แล้วฝั่งขวาก็เป็นมาตรวัดความเร็วปกติ พร้อมกับโชว์ Adaptive Cruise Control อะไรต่างๆนะครับ และด้านหน้าเนี่ยก็จะเห็นว่าโชว์แบตเตอรี่ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาโชว์น้ำมัน ก็จะโชว์ PSI ของยางและก็อุณหภูมิด้วยนะครับ ถือว่าดีมากทั้ง 4 ล้อเลยนะ ให้มาในรถแบบนี้ก็ถือว่าดีมากเลยนะครับ แต่พอเวลาเราขับนะครับแล้วเปิด Adaptive Cruise Control เนี่ยมันจะปรับมาเป็นอีกโหมดหนึ่ง นะครับ ก็คือจะโชว์เนี่ยเส้นถนนนะครับ แล้วก็ดูรถคันด้านหน้าด้านข้างอะไรต่างๆ ว่าอยู่ตรงไหนบ้างอะไรอย่างนี้ ตรงกลางตัวควบคุมหลักคันเกียร์แบบคริสตัลด้วยนะ มันก็ไม่ใช่คริสตัลผมว่าน่าจะเป็นแก้วธรรมดาเนี่ยเปลี่ยนเกียร์ไม่ได้นะ ฝั่งซ้ายนี่มีเนี่ยปิดพวก blind spot ได้จากตรงนี้เลยกดปั๊บทีเดียวมันก็ปิดแบบนี้ง่ายดายมาก ผมชอบปุ่ม shortcut พวกนี้มากเลยครับ นี่ระบบออโต้โฮนะครับ ปรับโหมดตรงนี้นะครับเป็นระหว่าง EV กับ HEV นะครับก็คือไฟฟ้ากับไฮบริดปรับโหมดการขับขี่นะครับ มีให้เลือกหลายโหมดนะครับ normal sport snowfield นะครับก็คือโหมดพวก off road นะครับใช้ในหิมะนะครับหญ้าหรือว่าพวกดินอะไรพวกนี้นะครับที่เป็นโคลนนะครับก็มีโหมด off road มาให้นะครับถือว่าดีนะครับมีโหมด eco นะครับแล้วก็กลับมา normal เหมือนเดิม นอกจากนั้นแล้วนะครับใน Sealion 6 นี่จะมีเครื่องเสียงของ Infinity มาให้นะครับถามว่า Infinity คืออะไรนะครับคือแบรนด์รองของ Harman Kardon นะครับจะเป็นแบรนด์ตัวเริ่มต้นสุดของเขาเลยถามว่าเสียงดีไหมผมว่าก็ใช้ได้อะฟัง ชิลๆสบายๆได้ไม่ต้องแบบเน้นอะไรมากมาย นอกจากนั้นแล้วนะครับด้านบนจะมี panoramic glass sunroof ขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะครับติดฟิล์มยังร้อนเลยเนี่ยโอ้โหนะครับแต่โชคดีนะครับที่ Sealion 6 คันนี้นะครับปิดม่านได้ และอีกหนึ่งจุดนะครับที่ผมลืมไปเลยนะครับที่เพิ่มมาใหม่ก็คือไฟหน้านะครับในตัวพรีเมียมตัวท็อปเนี่ยจะได้ระบบ Follow Me Home นะครับก็เป็นไฟหน้าแบบ Follow Me Home นะเวลาจอดที่บ้านอะไรอย่างนี้นะครับและด้านในก็มีระบบ ไฟ Ambient Lighting แบบปรับ ตาม การใช้งานได้ด้วยนะครับในตัวพรีเมียมเนี่ยถือว่าออปชันก็แตกต่างกันถามว่าเยอะไหมมันก็เยอะอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าใครที่อยากได้ C-SUV แบบนี้นะครับที่ไม่ได้สนออปชันว่าจะต้องมีนู่นนี่นั่นเยอะแยะผมว่าตัว 939,000 บาทก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับหลายคนคงอยากรู้แหละว่าขับเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปลองขับกันเลยครับไป ต้องบอกว่าความรู้สึกแรกคือผมค่อนข้างที่จะประทับใจกับช่วงล่างของเขาเลยนะครับตอนนี้ผมอยู่แบบช่วงที่มันขรุขระหน่อยๆนะครับเป็นถนนลาดยางที่หลุมค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับก็เนี่ย ดูสั่นๆนิดหน่อยแต่ว่าคือมันไม่ได้เข้ามาในห้องโดยสารมากอะช่วงล่างมันทำมาเซ็ตมาแบบนิ่มๆสบายๆอยู่เหมือนกันนะพวงมาลัยก็มีระยะฟรีมาให้นะครับเนี่ยไม่ไปพอหักเยอะขึ้นก็ค่อยๆหักตามนะครับเบาอยู่เหมือนกันนะ
ผมว่าตัวพวงมาลัยเนี่ยมันเอาออกมา ได้น้อยไปหน่อยมันควรจะเอาออกมาได้มากกว่านี้เนี่ยผม คือถามว่ามันใกล้มันก็ใกล้ด้วยความที่ขาผมยาวและแขนก็ไม่ได้ยาวขนาดนั้นมันรู้สึกแปลกๆกับพวงมาลัยผมอยากให้มันเอาออกได้มากกว่านี้นะครับแต่ว่าการขับขี่เห็นว่า driving position เนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับดูด้านหน้าอะไรต่างๆพวงมาลัยสวยงามนะครับจอตรงกลางสามารถปรับได้ด้วยแบบนี้เลยนะครับแต่ผมอยากให้เห็น perspective อะว่าเวลานั่งขับแล้วอะคือผมว่าพวงมาลัยอะมันดึงออกมาได้ไม่พอมันควรจะดึงออกมาได้กว่านี้อีกสักนิดนึงกำลังจะดีเลย
ตอนนี้ผมอยู่โหมด normal นะครับโหมด hybrid นะไม่ได้เปิดไฟฟ้าไว้ นะครับ ถ้าอยากปรับเป็นไฟฟ้าก็เป็นปุ่มที่ผมพูดไป EV HEV ปรับเป็น EV ก็จะเป็น ไฟฟ้า 100% นั่นเอง ปรับกลับมาเป็น hybrid ธรรมดานี่โหมดธรรมดาสุดเลย นะครับตอนนี้หน้าปัดขึ้นอยู่ที่ 1,090 กิโลเมตรเลยนะครับเยอะมากเลยนี่ครับสำหรับน้ำมันนะไฟฟ้าอีก 64% นะตอนนี้ การเปิดนะครับระบบ Adaptive Cruise Control ก็ทำงานได้ง่ายๆนะครับกดปุ่มขวานะครับเพื่อโหมด Race นะครับ ACC ก็จะเขียนว่า Active แล้วนะครับก็สามารถปรับระยะได้ว่าจะเอาใกล้ไกลขนาดไหนจากคันด้านหน้านะครับแล้วฝั่งซ้ายนะครับกดปุ๊บมันจะเป็น ICC นะครับก็คือ Lane Keeping นั่นเองนะครับก็ถือว่าแทบจะปล่อยพวงมาลัยได้เลยนะครับก็เซตความเร็วไว้ได้ว่าอยากจะเอากี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับมันก็จะเป็นระยะจากคันด้านหน้าแล้วก็ล็อกอยู่กลางเลนด้วยนะครับถือว่าระบบ safety เนี่ยก็ครบถ้วนตามสไตล์ BYD อยู่แล้วนะครับแต่พอเวลาที่ใครเนี่ยอยากขับเร็วนะครับก็สามารถเข้าโหมดสปอร์ตได้นะครับถามว่ามันสปอร์ตขึ้นยังไงนะครับพวงมาลัยเนี่ยอ่ะแน่นอนน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะครับอาจจะไม่ได้เพิ่มขนาดนั้นนะแต่ก็เพิ่มมาขึ้นระยะฟรีก็ยังมีอยู่นะดู ไม่ค่อยไปแต่หักเพิ่มก็หักตามนะครับไปได้เรื่อยๆนะครับช่วงล่างเป็นปรับไม่ได้นะ MacPherson strut คู่หน้านะครับและด้านหลังเป็น multi-link นะครับก็ถือว่าโอเคเนี่ยขับความเร็วสูงขึ้นนะครับมันก็จะเริ่มโยนมากแล้วนะครับถ้าขับเร็วๆเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเน้นความสบายเป็นหลักโอเคลองมุด เลี้ยวซ้ายหาความเร็วเนี่ยเลี้ยว เนี่ยมันก็เริ่มมีการเทเพิ่มมาแล้วตะกี้85 90นะครับมันก็ไม่ได้แบบจะสะดวกสบายไม่ได้เน้นการขับสปอร์ตขนาดนั้นมัน เน้นความขับสบายมากกว่าถามว่ามุดได้ไหมก็ได้อยู่นะครับแต่ด้วยความที่แรงม้ามันอาจจะไม่ได้เยอะมากอะ218แรงม้าแต่218แรงม้าจีนอาจจะเหลือสัก190อะไรประมาณนั้น นะครับมันจะรู้สึกเหมือน190มากกว่าอันนี้ส่วนตัวผมนะ คือผมต้องบอกก่อนอย่างนี้ว่าคนที่เลือกอยู่ระหว่างว่าจะเอา Dynamic หรือ Premium ตัวนี้ผมว่าแล้วแต่ชอบเลยว่าจำเป็นจะต้องใช้ระบบ Safety พวกนี้ไหมที่มีมาให้เนี่ยพวก ACC นะครับพร้อม Lane Keeping พวก Blind Spot พวก Traffic Sign Recognition อะไรต่างๆเนี่ยที่อ่านป้ายนะครับ Front Collision Warning ถ้าไม่จำเป็นผมว่าตัว Dynamic ก็พอแล้วนะครับ 939,000 บาทนะครับต่างกัน 100,000 นะตัวนี้เพิ่มอีก 100,000 1,039,000 บาท นะครับก็เพิ่มพวกเบาะนะปรับได้หลายทิศทางมากขึ้นนะครับเบาะเย็นแต่ว่าวัสดุหุ้มอะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้ด้อยกันเลยนะครับแทบจะเหมือนกันเลยนะครับด้านใน
นี่คือ 50 กิโลเมตรที่ผ่านมานะครับของเจ้า Sealion 6 คันนี้นะครับจะเห็นว่าเลขกินน้ำมันประมาณนี้นะครับแบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ 4.9 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ 100 กิโลเมตรนะครับและด้านตรงกลางเนี่ยจะเป็นน้ำมันนะครับ 4.2 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตรนั่นเองนะครับเลขรวมเนี่ย AEC นะครับอยู่ที่ 5.5 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตรนะครับก็จะบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะประหยัดเลยนะครับที่ขึ้นบนหน้าปัดให้ดูเนี่ย1,076 กิโลเมตรผมว่ามีให้เห็นนะกับเจ้าคันนี้ที่เป็น ถังน้ำมันแบบสเปคจีนอยู่นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย 5.5 5.6 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตรนะครับอันนี้จะสามารถปรับได้นะครับดูเลื่อนลงมานี้จะเป็น cumulative นะครับหรือว่าดูภาพรวมนะครับแล้วก็จะเห็นพวกเนี่ย ความดันนะครับของยางนะครับอุณหภูมิแล้วก็จะเห็นไลฟ์สดนี่ลิตรต่อ100กิโลเมตรนี่ครับคือ range approximation นะครับแบตเตอรี่ผมเหลือ 70% มันขึ้นว่า 60 กิโลเมตรนะครับตัวนี้จะเป็น NEDC เนาะนะครับแล้วก็ F drive นะครับหรือว่าการใช้น้ำมันนะครับอยู่ที่ 1,075 กิโลเมตรนั่นเองครับ Fuel consumption ตัวนี้จะเห็นว่าตอนนี้เราใช้ไป 4.8 ลิตรแล้วนะครับถือว่าโอเคอยู่เหมือนกัน
มันเน้นแบบการขับขี่ชิวๆไปแบบสุนทรีสุนทรีหน่อยนะก็เหยียบไปความเร็วตามความเร็วไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้เน้นการสปอร์ตอะไรขนาดนั้นนะครับผมว่า CRV เนี่ยจะขับสนุกมากกว่านะอันนี้มันจะเน้นความสบายเป็นหลักแต่ว่าใครที่แบบขับเรื่อยๆนะครับแล้วก็วิ่งไกลๆแบบสบายๆผมว่าคันนี้เนี่ยเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างจะดีเลยครับสำหรับ BYD Sealion 6 คันนี้ครับ ไปกันบ้างครับทุกคนสำหรับเจ้า New BYD Sealion 6 คันนี้ครับบอกเลยว่าน่าสนใจเหมือนกันนะครับสำหรับ segment C-SUV นะครับที่คู่แข่งเยอะมากนะครับและเจ้าตลาดของเขานะครับก็คือ Honda CR-V นะครับมาดูกันว่าคันนี้เนี่ยจะสามารถเอา CR-V ลงได้ไหมครับบอกเลยว่าราคาเนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าเป็น C-SUV คันแรกนะครับที่ราคาต่ำล้านเลยนะครับตัวเริ่มต้นนะครับตัว Dynamic อยู่ที่ 939,000 บาทนะครับและตัวท็อปตัวนี้นะครับอยู่ที่ 1,039,000 บาทนะครับต่างกัน 100,000 บาทนะครับก็ต้องเลือกกันดูว่าต้องใช้ออปชันที่เพิ่มมาไหมนะครับเช่นระบบ safety นะครับเบาะปรับเย็นนะครับเบาะปรับแปะทิศทางนะครับแล้วก็จอขนาดใหญ่ขึ้นด้านใน Infotainment นั่นเองครับบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับในตัว 139,000 บาทเนี่ยมีการเพิ่มสีมา1สีนะครับก็คือ Graphite Grey นะครับเป็นสีเงินนะครับตอนนี้มีดำขาวแล้วก็เงินนะครับถ้าเป็นตัวเริ่มต้นมีเพียงแค่ดำกับขาวนะครับตัวท็อปตัวแบบนี้นะครับจะมีสีเงินเพิ่มมาให้นะครับก็ต้องรอดูกันนะครับว่าคันประกอบไทยนะครับจะเป็นยังไงวิ่งได้ไกลขนาดไหนนะครับแต่สำหรับคันนี้วิ่งได้ 1,100 กิโลเมตรบวกๆเลยนะครับอาจจะถึง 1,300 เลยบอกเลยว่าดีมากๆนะครับ สำหรับการขับขี่ผมว่าค่อนข้างที่จะดีนะครับช่วงล่างอะไรต่างๆทำมาดีพอสมควรเลยนะครับอาจจะมีความโหวงบ้างเวลาขับเร็วๆนะครับแบบเกิน120แล้วมันอาจจะมีวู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 บ้างนะครับแต่ว่าขับในเมืองอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะดีอยู่เหมือนกันนะครับแบบช่วงล่างนิ่มๆนะไม่ได้แข็งอะไรมากมาย setup มาดีนะครับด้านหน้าเป็น MacPherson strut นะครับและด้านหลังเป็น multi-link ด้วยถือว่าทำมาแบบดีโอเคเลยนะครับ ใครนะครับที่สนใจ The New BYD Sealion 6 คันนี้นะครับ หรือว่า BYD รุ่นอื่นสามารถไปชมที่โชว์รูมของ BYD ทั่วประเทศเลยครับวันนี้ลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดกระดิ่งนะครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ